ขออนุญาตกลับเรียน สองประเด็นสองสองบุคคล ก็คือกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ กับคุณช่อพรรณิกาวานิช ที่ออกมา รณรงค์ ในการ เลือกตั้งหรือในการ หาหาผู้ที่จะลงสมัคร หรือ รณรงค์เกี่ยวกับแนะนำ หรือเรียกร้องให้บุคคล เข้ามาสมัครเป็นสมาชิก วุฒิสภา ที่จะครบกำหนดในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืออีกประมาณสักไม่เกิน สิบ กว่าวันข้างหน้านี้ จุดประสงค์ของผมก็คือเพื่อต้องการที่จะ ให้ตรวจสอบ ถึงพฤติกรรมของบุคคลทั้งสอง และเรื่องนี้ผมเคยร้อง ในช่วง มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ในครั้งนั้น ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน แต่วันนี้ ผมก็มาเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับพฤติกรรมของทั้งสองท่านคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณพรรณิกาวานิช ผมกราบเรียนว่าทราบกันโดยทั่วกันคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณพรรณิกาวานิชนั้น ถูกตัดสิทธิทางด้านการเมือง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรณียุบพรรคอนาคตใหม่ และถูกห้าม ตัดสิทธิการเมืองไป สิบ ปี ซึ่งในกรณีการตัดสิทธิการเมืองนั้น หมายถึงเรื่องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขั้นพื้นฐานด้วยหรือไม่ ซึ่งตรงนั้นผมก็เคยถามกกต.ไป ในกรณีของคุณพรรณิกาวานิชหรือคุณช่อ ก็หนักขึ้นกว่าเดิมเพราะคุณช่อ ถูกศาลฎีกาแผนกการเมือง พิพากษาวินิจฉัยตัดสิทธิทางด้านการลงเลือกตั้งและอื่นๆเกี่ยวกับสิทธิการเลือกตั้ง ตลอดชีวิต แต่เมื่อทั้งสองท่านออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการรณรงค์ชักจูง หรือให้ความรู้หรือประการหนึ่งประการใดก็ตาม หรือการรวบรวมกลุ่มบุคคลหรือแนะนำเพื่อเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่กำลังจะมีพระราชกฤษฎีกาแต่ในกรณีของระเบียบเกี่ยวกับ การเป็นผู้สมัครของสมาชิกวุฒิสภาคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดประสงค์ของผมก็คือ จะยื่นหนังสือถึง ท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อโปรดวินิจฉัย ในกรณีของบุคคลทั้งสอง เพื่อเป็น ตัวอย่างหรือเป็นบรรทัดฐาน ในการที่จะปฏิบัติ เพราะผมกลัวว่า ถ้าสมมุติ ยังรณรงค์ ยังชักจูงหรือยังกระทำการอันหนึ่งอันใดเป็นกลุ่มก้อนเพื่อที่จะนำไปสู่การลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาแล้วมีการร้องเรียนเกิดขึ้น แล้วบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามได้รับการเลือกตั้งเข้าไปเป็น สมาชิก วุฒิสภา จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามและมีการร้อง นั่นหมายความว่าเมื่อครบวาระตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือตามกฤษฎีกาหรือตามกำหนดการเลือกตั้งในเดือนมิถุนาหรือกรกฎาคมเราจะไม่ได้สมาชิกวุฒิสภา ชุดใหม่เข้าไปทำหน้าที่ ก็จะมีฟ้องร้อง กันอยู่ตลอด และที่สำคัญที่สุดผมต้องการให้คณะกรรมการการเลือกตั้งโปรดวินิจฉัยว่าบุคคลที่ถูกตัดสิทธิการเมือง สิบปีและตลอดชีวิตไปแล้วนั้น สามารถที่จะมาดำเนินกิจกรรม นะครับในการรณรงค์ในการทำกลุ่มในการไปเรียกร้องหรืออะไรก็ตามเพื่อให้บุคคลเข้ามาสมัคร สมาชิกวุฒิสภา เพราะ สมาชิกวุฒิสภาคือตำแหน่งทางด้านการเมืองมันไม่เป็นอย่างอื่นเลยครับ เพราะวุฒิสภาก็คือตำแหน่งทางด้านการเมืองแต่บุคคลที่ถูกตัดสิทธิการเมืองสิบปีหรือถูกตัดสิทธิการเมืองไปตลอดชีวิตหรือถูกตัดทั้งสองอย่างก็ยังกลับมารณรงค์หรือแสดงความคิดเห็น หรือมีส่วนร่วมหรือไปแนะนำหรืออะไรก็ตาม อย่างชัดเจนอยู่ในปัจจุบันนี้นั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องวินิจฉัยและพิจารณาให้ชัดเจนก่อนมีการรับสมัครเลือกตั้ง เพื่อให้ ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งหรือผู้ที่สมัครได้รับการเลือกหรือผู้ที่มีจะไปสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภานั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสเที่ยงธรรม วันนี้ผมจึง ทำหนังสือเป็นเอกสารยื่นถึงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อโปรดพิจารณาวินิจฉัย ในประเด็นที่ผมกราบเรียนไปแล้วเบื้องต้นว่าทั้งสองท่านนั้น มีสิทธิ์ในการดำเนินการ รณรงค์ชักจูงหรือทำเป็นกลุ่มหรืออะไรก็ตามเพื่อนำบุคคลเข้าไปสู่ กระบวนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ที่กำลังจะมาถึงอย่างไร เพราะสมาชิกวุฒิสภา อย่าลืมนะครับชุดนี้ อำนาจ ต่างๆในเรื่องของการคัดสรรในเรื่องของการ ที่จะเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่ง องค์กรอิสระไม่ว่าปปช ไม่ว่ากกตไม่ว่าส่วนหนึ่งส่วนใดก็ตามที่เป็นองค์กรอิสระ และ สมาชิกวุฒิสภาก็ต้องเข้าไปทำหน้าที่ควบคุมหรือกลั่นกรองกฎหมายที่ไปจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราต้องการบุคคลที่เข้าไปทำหน้าที่เข้าไปอย่างเที่ยงธรรมและไม่ใช่มีการจัดสรร หรือกระบวนการหนึ่งกระบวนการใดเข้าไป แล้วไปชี้นำ ซึ่งจะทำให้ตรงนั้นจะไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นที่มา ร้องเพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งโปรดพิจารณาวินิจฉัยพฤติกรรมของทั้งสองท่านนี้ในเบื้องต้น และถ้ามีบุคคลอื่น เข้าไปพัวพันหรือเกี่ยวข้องผมเชื่อมั่นว่าในระดับจังหวัดเขาก็รู้กันอยู่ว่าใครมาสมัครกี่คนสายไหนของใครใครเป็นผู้รวบรวม ก็จะมีความฟ้องร้องตามกันมาอีกเยอะแยะมากมาย เราจะได้สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ไหมครับ ถ้าไม่มีมาตรการที่เด็ดขาดและชัดเจนว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใด หรือบุคคลที่ถูกตัดสิทธิการเมืองสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในครั้งนี้ได้ขนาดไหนอย่างไรระดับไหน ทั้งหมดทั้งมวลจึงมาเรียนเพื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งโปรดวินิจฉัยครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย